สบายดี สบายดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อมื้อนี้คำลาสิพาไปเลาะเลาะห้วยเลาะห้องเลาะนาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังได๋เพราะว่า น้ำห้วยเนาะน้ำน้ำคั้นนั่นนะพี่น้องสิเป็นจังได๋ <laughs> พี่น้องเอ้ยบ้างม่วงไปไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คำลาสิพาพี่น้องไปเลาะห้วยเด้อมื้อนี้นะ ไปเบิ่งนำกัน มาฮอดนี้แล้วคำลาก็สิเลี้ยวลงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ย่างลงไปทางห้อมแบบนี้เด้อพี่น้อง เออ ค่ะพี่น้องลงมาก็จะมาจวบรถเพิ่นก็ได้นี่พี่น้อง รถเจ้าของนานี่แหละ ให้บอกพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอ่า ทุ่งนาที่คำลาไลให้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่คำลาไล่คำลาไล่แต่ละมือแต่ละเว้นหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นทุ่งนาที่เขาเจ้า เกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้อง ก็จะเลือแต่ต่อฟางเนาะ มื้อนี้คำลาก็สิพาพี่น้องมาลงห้วยนี่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาเห็นยัง ตัดหญ้า นะตัดหญ้าสางบตี
บ่ท่อน ส่งท่อน้ำ
เออ โอ้พอเท่าเลียงว่ะนะ นะพี่น้องจะคล้องนา สิไปเลาะห้วยน้ำได้มื้อนี้ก็ได้ มันแท้มันโอ้เพิ่นเอาหญ้ามาปลูกซะนี่ตาลอ่ะนะ ตาลน้ำเสาะตี โอ้สาดว่ามันเนาะ แต่ข้องหน้านี่มันแท้มันว่า นอนเพียหรือว่าเที่ยวเอา
ค่อยนอนนอนเฮ็ดเวียก
เนาะ พอเจ้ากลับ
นะครับ
อืมนี่พี่น้องอันนี้จะเป็นน้ำห้วยเนาะ น้ำห้วยน้อยไปพี่น้อง เลาะขึ้นมือถึงแคมห้วยก็สิประมาณนี้แหละมีหญ้ามีหยุก เลาะน้ำห้วยน้ำกันพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย คำลาว่าสิเอาเบ็ดมาได้เนี่ยเบ็ดมาอันนั้น เออบ่มีไม้เนาะ ทับ เอาไม้เมื่อนำ บางเทื่อจวบงู <laughs> จวบงูจวบป่าก็จะได้ทับมันเนาะพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง ดูธรรมศาสตร์ เอ้ยเบิ่งคำลาสิเฮ็ดอ่า กอกอเฮ็ดให้น้ำตกตรงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดกอหินอ่า พี่น้องเอ้ย ตะกี้แม่เนาะลิ้นมากอ่า นี่พี่น้องเห็นบ่นำ มื้อนี้บ่ได้เอาค่าตังกองใหญ่มาพี่น้อง ไปไปเลาะนำกันไปเหมาะนำกันพี่น้อง เขาเจ้าก็จะ แนะนำนะบ่เข้าใจเลยพี่น้องตอนนี้นะ ก็คือน้อยๆพี่น้อง แต่ว่าพออ่ายามยามฝนมานะพี่น้องป้าโธ่ มันความ ความแห้ง เพิ่นว่าเข้าหน้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งธรรมชาติน้ำห้วยน้ำหองนำกัน เลาะห้วยแล้วก็สิไปเลาะหน้าเด้อันนั้นเลิกเด้พี่น้องเอ้ย คำลาลองสิเลาะห้วยขึ้นเบิ่งสิเป็นจังได๋อันนี้จะเป็นน้ำ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางอันทางนั้นมีบ่พี่น้อง บ้านคำลาจะเอิ้นว่าน้ำฝรั่งเนาะเพราะเป็นอ่า จะแพร่พายขยายพันธุ์ไวที่สุดเลยพี่น้องน้ำอันนี้นะเพราะว่ามีแกนหลายๆนะ มีเมล็ดหลายนะ ถ้าว่าเกิดมาซ้ำนี้เราก็จะป๊าดโธ่ถ้าว่าปีหน้ามานะพี่น้องแห้งใหญ่กว่านี้อีกตึง ไป คำลาสิพาเลาะห้วยค่ะ มีป่าก่อนเด้นี่นะพี่น้อง มื้อหน้ามาหว่านแห่บ่เอาแห่มาแห่มาหว่านบ่พี่น้อง เด้เด้พี่น้องเอ้ย เลาะไปผู้เดียวสิแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีผู้ถือกองฮะก็สิได้อยู่เนาะพี่น้อง <laughs> บ่มีผู้ถือกองเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ยค่ะพี่น้องมาเบิ่งให้แล้วมาเบิ่งสายน้ำนะพี่น้องเนาะ พอจะได้ซุ่มซื่นหัวใจ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ อยู่ได้อพี่น้อง <laughs> ตอนคำล่าอย่างน้อยนะคำล่ามาอัดคอน มาอัดคอนมาอ่า มาห้ามาซ่อนกุ้งซ่อนเนียวนี่แหละพี่น้อง ความสุขเนาะพี่น้องเนาะอยู่ห้วยน้ำห้วยนอมอยู่ตามห้วยตามห้องพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ไปเลาะ บ่ฮู้ว่าคำล่าเลาะขึ้นเหนือเขตนี้จะได้บ่พี่น้อง ถ้าไปพุ่นก็จะแม่นกลางนาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เขาจะมาซ่อนควกซ่อนอันนั้นใดก็พี่น้อง ปลาพันเนาะเป็นฮวกปลาพันใช่ไหมพี่น้อง มาเลาะคนเดียวเสียดายบ่ได้เอาแห่มานำ ก็ห้วยแคมบานี่แหละพี่น้อง โอ้ดอกไม้แคมอ่ะ ดอกหญ้าเนาะดอกหญ้าในป่าปูนพี่น้องเอ้ย หนึ่งหนอก็ออกเลยนี่พี่น้องหนอไผ่ ว่าคำลาอยากเลาะขึ้นนี่เมื่อแต่บ่ฮู้ว่าสิเลาะได้หรือบ่เพราะว่าบ่เคยเลาะจักเทื่อเด้พี่น้องก็ได้ เลาะใส่ว่าดีพี่น้องไปเลาะกลางนาเอาเนาะเลาะกลางนาแล้วข้ามห้วยลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็ก็บ่เคยเลาะจากเทื่อเด้ฮะก็มาเลาะครั้งแรก <laughs> พี่น้องเอ้ย พาเลาะห้วยเลาะนาเด้พี่น้อง พี่ๆเพื่อนๆพาไปเลาะซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ไปเลาะห้าง เลาะเซ็นทรัล คำลาพามาเลาะห้วยเด้อค่ะ พามาดื่มด่ำกับบรรยากาศ ชนบทบ้านเรา ชนบทบ้านเราเอง ไม่ใช่บ้านเมียนะคะ บ้านหนูเองค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าใครเข้ามาคำล่าไม่ได้ทักก็ขอโทษขออภัยเด้อ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเลาะห้วยค่ะ เลาะห้วยหาหอยค่ะ ไม่รู้จะมีหอยไหม ถ้าไม่มีหอย ก็จะขึ้นทุ่งนาเลยค่ะ ไปพี่น้อง ขึ้นทุ่งนากันเนาะ บุป่าแบบนี้เลย ไม่ได้ขัดไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมาจวบเที่ยงนาน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้โหปลาโถพี่น้อง เห็นบ่ป้านผู้ใดเอาซ่องเอาเสื้อมายังมาปะไว้นี่ว่าเนาะ มันมานอนอะเดือกอะเดือกกันแล้วลืมซ่องบ่พี่น้อง <laughs> เออ พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่ว่าเขาเจ้า เกี่ยวเข้าออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าออกเราก็จะเลือดเท ต่อฟางเด้พี่น้องแต่ว่าก็ ป้องมามาเด้พี่น้องเห็นบ่ เพราะว่า ฝนมันดีนะเนาะฝนมาฝนอ่า ฝนตกเด้ก็เลยเห็นให้เข้าแตกยอด ทอดห่วงใหม่พี่น้องโอ้เด้ คันถ้าว่าเจ้าของนาเขาจะเอา เอาน้ำมาใส่นี่คำลาว่าต้องได้เกี่ยวอีกรอบเลยพี่น้อง ในบ้านคำลาจะเอิ้นว่าหญ้าแพดนะพี่น้อง หญ้าคันเทนา เด้พี่น้อง แสดงว่าเจ้าของนาผู้นี้ บ่ค่อยตัดหญ้านาเนาะ คันเทนาจึงได้ หกขนาดเนี้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย มานี่ก็ได้ได้ยินเสียงนกเลยเจ็บเจ็บเจ็บนี่เลยพี่น้อง อันนี้ต้นมากอ่าต้นยังว่าหรือต้นมักปอบบางอย่างนี่แหละคำลากระบจือ แต่ว่าต้นนี้ก็จะมักเกิดอยู่ตาม ทุ่งนานี่แหละเออแคมห้วยพี่น้อง เขาจะมักเกิดอยู่ตามแคมห้วยจะเป็นต้นต้นปอบเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ปอบกระซื่อขนาดต้นปอบแท้ๆนี่แหละพี่น้อง อ่า ต้นปอบนี่ก็จะมักเกิดอยู่ตามแคมห้วยหรือบอนที่ซุ่มที่เย็น เป็นห้วยห้องของผู้นะพี่น้อง อ่าคุณประโยชน์ของมันก็คือว่า อันนะดูดน้ำได้ดีนะนะพี่น้องเนาะตอนคำล้าอย่างน้อยคำล้าเป็นไข้ เป็นไข้ขิงฮอน พ่อก็ไปอานะ ไปอันตัดเอาอัน เปลือกมันนี่นะเนาะพี่น้องเอาเปลือกมันเราก็ไป แช่น้ำกับขี้ทรายกองกอนว่าซั่นเด้ ขี้แห่อยู่กองกอนอันน่ะขี้หินใหญ่หั่นนะพี่น้องเอาขี้แห่นั้นกับเปลือกปอบนี่กับอ่าหัวหญ้าผักขวายพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะมาแช่น้ำให้กิน แช่น้ำให้กินว่าลดลดความเย็นหั่นน่ะเนาะ อันนั้นก็เป็นยาพื้นบ้าน ที่ว่าอีพ่ออีแม่แต่กี้มันบ่มียาล่วงเด้พี่น้องบ่มียาเป็นเม็ดเป็นซองเป็นสล็อกสลามันยังแบบนี้บ่มีดอกพี่น้องก็มีแต่ยาพื้นเมืองเลยเนาะ เอากันยาพื้นเมืองแหละ กินยาพื้นเมืองเป็นใหญ่ แล้วก็ดีเด้พี่น้องดีแล้วดีแท้เด้พี่น้อง ยาพื้นเมืองนะ เดี๋ยวนี้ก็ ส่วนหลายคนส่วนหลายก็บ่ค่อยสนสนใจใส่ใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาหายาล่วงพี่แหละแต่ว่ายาพื้นเมืองนี่เป็นยาที่ว่าบ่ตกยุคตกสมัยถ้าผู้ใดถือกินถือนี่ก็จะดีแท้ๆเด้พี่น้อง ไปคำลาสิพาไปทางนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย พาไปทางนี้เนาะไปพาไปเบิ่งเขาเจ้าอ่ะ อ่ะกอ กอหิน กอหินเพื่อตาน ตานเจือนเนาะพี่น้อง พามาส้ม ผู้ผ้าป่าไม้ ป่าหญ้ายุ่งแคมน้ำ อยู่ที่บ้านคำล่าไปไกลกะ บกล้าไปเนาะผู้เดียวเนาะเดี๋ยวก็จะดึงเข้าป่าซะ ก็เจ้าสิเสียตัวให้คำล่าได้พี่น้อง <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ ไปไกลก็กลัวนั่นแหละ ไกลมากก็กลัวมากไกลน้อยก็ไม่กลัว ไปคำล่าจะพาลงห้วยไหม พาลงห้วยลองห้วยไปไหมแล้วก็จะไปอ่ะ ไปเบิ่งบอนที่เขาเจ้าอ่า ก่อเนาะบอนเขาเจ้าก่อตาลเจือนว่าสิเป็นจังได้พี่น้อง เลาะน้ำการพาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา ฟังเสียงนกเสียง น้ำไปซะแล้วนะพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ คำลาเสียว่าพี่ๆเพื่อนๆ ไหน เดี๋ยวเขาจะบอกว่าให้กันเลิกแล้วว่าซั่นเฮ็ดงานหลายแล้วว่าซั่น เบิ่งกันว่าก็จะก่อหัดใส่แล้วก่อทงหน้าทงห้วยนี่พี่ อ๋อ ขึ้นมาก่อนเนาะ อึ๊บ เล็กลวดหั่นน่ะ โอเค ขึ้นมาทุ่งนาพี่เนาะ
เลิกแล้วก็มาแม่โอ้
ไอเลี้ยงนอนพี่วะเรานอนพี่อะ แล้วกัดวะ อ้านกพี่น้อง นกปีด มาทุ่งนาเหมือนเก่า ทุ่งนาเหมือนเก่า เฮ้ยพี่น้อง เพราะว่าน้ำห้วยมันเออล้นมาท่วมนาเข้าเจ้าเข้าเจ้าก็เลยว่าเอามา เอามาเฮียนมากอเนาะอ้าวถือว่ากอแท้กอว่า ป้าโถ ป้าโถพี่น้อง ใหญ่แท้ใหญ่ว่า หน้าสี่สิบพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอันน่ะ ก็อัน ก็หัวนะ อ่าโถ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  มันแท้มันว่าเนาะก่อนสิแล้วพี่น้องเอ้ย ป่ะวันนี้คำลากสิพายางกลับบ้าน สิพายางกลับบ้านกันพี่น้องเนาะ สมทงนาที่บ่มีห่วงข้าวเด้อพี่น้อง ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็นห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คำล่าเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกบ้านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้เพื่อนๆพี่ๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย ทำคลิปก็ขอให้เฮงเฮงปังปัง ให้ดังดังโปริเยไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปสั้นคลิปช็อต ก็ขอให้ได้ยอดไลค์ยอดวิว หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกบ้านโชคดีมีสุข เฮงเฮงปังปัง สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคนนะคะ มะเดื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ Thank you so much. Thank you everyone. ขอบคุณทุกท่านทุกบ้านเด้อจ้า ขอบใจหลายๆนะคะ ขอบใจหลายๆเด้อ ประมาณนี้เด้อพี่น้องถ้าภาษาลาวกับภาษาไทยก็คล้ายๆคือกันแหละคำว่าสบายดีก็คือสวัสดีค่ะ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อก็คือว่าขอบคุณมากๆนะคะ ประมาณนี้ได้พี่น้องเนาะคำเว้าคล้ายๆคือกันนะพี่น้องเนาะบายบายโชคดีทุกบ้านทุกช่องเด้อค่ะ